คืออะไรไม่เอาไม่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 อย่ามานี่ไม่ใช่ตำรวจผี
กลับแล้วนะ
ไม่ใช่ทางตำรวจผีไม่เอา ไปกลับบ้าน
มึงมึงถือ
มึงถือดิ
มึงเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
กูไม่ได้เล่นน่ะ
เล่นอะไรกัน
กูไม่ได้เล่นอะไรเลยปะวะ
กูนั่งอยู่ตรงถังขยะตั้งหลายวินาที คือ
กูอาบน้ำ
พระเอกอะ
เล่นอะไรกัน
กูแต่งตั้งหลายชั่วโมง
เพื่ออะไร
โอ๊ยกูเหนื่อยอะ
เพื่ออะไรกันเนี่ย
เร็วๆกูอายเขา
เล่นอะไรกันเนี่ย
เร็วอาย
ได้ทำไมอ่ะ
อ่ะ ผู้หญิงก็มาขอขมาขอคืนดีง้องอนผู้ชายเออผู้ชายว่ายังไงผู้ชายให้อภัยไหมลูกให้อภัยหนูก็เอาพวงมาลัยที่คอเออ เอาพวงมาลัยที่พานมาเออ อืมอืมโกให้ขอโทษนะเขาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้วนะบ้าจริงอ่ะเขาไม่ทำแล้วเนี่ย ผู้ชายผิดไปเนี่ย ให้อภัยไหมนะเอ๊ะผู้ชายจะว่ายังไงนะถอดที่มาลัยที่คอผู้ชายผู้ชายรับมาลัยเป็นการให้อภัยรับมาลัยเป็นการให้อภัยรับมาลัยเป็นการให้อภัยแล้วค่ะ ให้ไหมคะ
ยิงใครไม่ใช่ยิง
ลาก่อน
โอเคค่ะ ยอ อืม
เอาล่ะ จัดโชว์ชุดพิเศษเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะค่ะ
หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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 
ถามว่าแท็กถ้าคราวหน้ามีอีกมึงอยากให้เต้นแบบนี้ที่ไหนมึงกล่าวเลย
ไปอับไปอาบน้ำ
หนึ่งสองสาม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 หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มันถึงสี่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 